กวีศิลป์ คิดไม่ซื่อ ตอน ดอกคูนบานรับสงกรานต์ ดอกคูนบานสะพรั่ง เรียงร้อยดั่งเมืองสีทอง ทอดยาวให้จ้องมอง นกโห่ร้องรับสงกรานต์ ราชพฤกษ์ทางใต้แหลง ชื่อลมแล้งทางเหนือขาน ดอกไม้ชาติไทยบาน สวยยาวนานรับแรงลม ยืนต้นให้ร่มเงา รับแดดเผาพอเหมาะสม เย็นตารื่นอารมณ์ มาชื่นชมดอกไม้ไทย สงกรานต์วนมาแล้ว จะไปแอ่วแห่งหนไหน อีสานเหนือกลางใต้ จงสุขใจสุขกายา ก็แต่งไว้ช่วงสงกรานต์ปีไหนไม่รู้นะ ก็ขอให้สงกรานต์ใช้ชีวิต อย่างมีสตินะครับ